ครุฑแดงครุฑเขียวว่าไป นะครับมีใครจะถามอีกไหมครับถามเลยครับหัวหน้าท่านอยู่วิทยากรท่านอยู่ นะครับ มาตรา7 จริงๆแล้วนี่นะ
สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะตอนนี้
ทุกท่าน ไม้ที่มันมีการหวงห้ามนี่นะขอโทษนะครับผมจะถามพี่ปรีชาบางทีพี่ปรีชาตอบไม่หมดเลย
ทุกท่านก็นั่งฟัง อย่างตั้งใจมากค่ะ
ไม้หวงห้ามประเภทกสามัญธรรมดาไล่ไม่หมดนะครับเป็นร้อยๆชนิดนะครับ เป็นร้อยๆชนิดนะครับหรือพี่อาจจะชำนาญการพูดได้หมด
มาตรา7นี่ทุกชนิดเลย แม้แต่กระทั่งไม้ต่างประเทศไม้พยุงก็ตัดได้ นะตัดได้ขายได้แต่ติดอยู่อย่างเดียวคือชนิดเดียวคือพยุงนำออกต่างประเทศยังไม่ได้ นำขายให้จีนให้เวียดนามยังไม่ได้แต่ไม้อื่นขายได้หมดส่งต่างประเทศได้ รอประกาศปลดเรื่องไม้พยุงนิดเดียว
ผมเคยได้ยินมีคนทำสวนกฤษณาอย่างนี้ก็ได้
ครับครับ ได้ครับกฤษณาก็ได้ได้ทุกอย่างไม่มีข้อแม้เลยครับได้หมดไม้ภายในประเทศต่างประเทศ
กฤษณาพวกนี้
ไม้อะไรที่แพงที่สุดก็ตัดได้
สรุปแล้วไม่มีหลักฐานคือตัดไม่ได้
แน่นอนครับ
ไม่ได้ไม่ได้
นะครับ
สั้นๆครับ
ไม่ได้
บ้านถ้าผมมีหลักฐานคือตัดไม่ได้
แต่ให้รอเนี่ยรอโครงการอะไรเนี่ย
รอโครงการคทชนี่แหละที่ลงก็จะปลูกกันแหละ
อ่านเลยอ่านเลย
แล้วก็ได้ไปที่ผมว่าเดี๋ยวก็ได้เร็วๆนี้แหละ
คือที่พูดเนี่ยคือ
นั่นแหละเขามาสำรวจแล้วผมเห็นแล้วแปลงเนี่ยแปลงในพื้นที่ตรงนี้ผมรู้หมดอ่ะ ผมคุยกันอยู่ว่าในพื้นที่หมู่บ้านนี้กำลังจะได้เอกสาร
เขาจะโกงไงเข้าใจ
คุณ
มันมีมติครม.รองรับพวกเราอยู่ เราถึงอยู่ได้นะครับครับ
ลุงอยู่หมู่บ้านไหนครับบ้านไหนครับ อ๋อกกอกนะครับอ๋อ
บอก
แล้วบ้านป่าไม้ไม่ถามบ้างนะครับ
happy แล้วจะกลับแล้วได้เที่ยว
หรือว่าบ้านป่าไม้พอแล้วฉันพอแล้ว ท่านผู้ใหญ่ครับ ในปัญหาชุมชนบ้านป่าไม้มีอะไรบ้างครับที่โดนกัน
บ้านป่าไม้ส่วนหนึ่งก็จะเป็นพื้นที่ของสปก
สปก
แล้วก็มีของ อุทยานแห่งชาติ
อุทยานแห่งชาติครับมีสค1ไหมครับ
ยังไม่มีครับ
ไม่มีนะครับไม่มี
มีแต่สปกอย่างเดียว
แล้วมีบ้านไหนหัวสูงเป็นไงครับหัวสูง หัวสูงไม่ค่อยมีเรื่อง ใช่ไหมไม่ค่อยมีเรื่อง
สูงก็เหมือนกันแหละกับ
เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกัน
ผมก็ไม่มีเอกสาร
กำลังจะได้เหมือนกัน
มะนาวก็เหมือนกัน
ครับกำลังจะได้
มีอยู่สี่หมู่บ้าน
คทชหมดแถวนี้คทชหมด
บ้านป่าไม้มีแล้ว
คำสั่งคสช 66/57 นั่นแหละครับมันเป็นคำสั่งนั่นเฉยๆมีจะถามไหมครับอยากเก็บความสงสัยกลับไปที่บ้านนะครับไม่มีประโยชน์
ได้
นะ
ก็สรุปง่ายๆเกี่ยวกับตัดไม้ตอนนี้คือไม่มีหลักฐานตัดไม่ได้
ไม่เกิน20ไร่ ถ้าเกินก็กระจายสิทธิ์กระจายให้ลูกหลาน
เห็นอยู่เห็น
นะ
เห็นแล้วคนที่เขาขับรถมาจากต่างอำเภอเขาต้องเก็บภาษีไหม
เอาก็อย่างที่บอกนะฮะมันเขตป่าไง
นั่น
คุณก็ต้องไปขึ้นทะเบียนไงที่
เก็บเห็ดก็เก็บเห็ด
สำนักเขาไง ต้องไปแจ้งเขาไงว่าฉันเป็นใครฉันจะไปถึงตรงไหนอะไรก็ว่าไป
เก็บเสียเขา เก็บเห็ดไม่ได้
เก็บเห็ดเดี๋ยวหิ้วหมูป่ามาตัวนึงทำไงอ่ะ หัวหน้าครับผมจะไปเก็บเห็ดสักโล2 โลที่ไหนได้หากวางมาตัวทำไงอ่ะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องเขาจะตรวจทั้งเข้าและออกนะครับ
แล้วบ้านเราใครไปหาเห็ด
เก็บเห็ดแต่ว่าปรับหลายเท่าไหร่
ก็ผมไม่ทราบว่าระเบียบมันให้ปริมาณไหมครับพี่ปกติจำกัดคนไหม
หลาย
กฎหมายมันเขียนไว้นี่นะที่ว่าผมว่ามาตรา64นะ
นี่นะฟังเลยครับ
ให้สามารถเข้าไปเก็บหาของป่าตามวัฒนธรรมประเพณีของเราที่เราทำอยู่แล้วในพื้นที่ผ่อนปลนตามพรบอุทยานมาตรา64ปริมาณเพื่อการดำรงชีพอย่างเป็นปกติธุระ
อ๋อเข้าใจไหม
เขาใช้คำว่าอย่างนี้
ดำรงชีพ ไม่ใช่
ไม่ให้เก็บไปขายเลย
ไม่ใช่ว่าเก็บเป็นตังเงินออกมาไม่ใช่นะ
ดำรงชีพ
ประมาณกี่กิโล
กับดำรงชีพอย่างเป็นปกติธุระ เอาทนายตีความหน่อย ดำรงชีพ
ผมว่า
เพื่อการดำรงชีพอย่างเป็นปกติธุระ
แม่กินเห็ดสัก2 โลน่าจะพอนะ ไม่ใช่เก็บมา500 กิโลแล้วบอกฉันจะไปดำรงชีพนะ
แล้วเราไปเก็บคนละ2 โล 3 โล
แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นขายกันก็คือ ตอนแรกอ้างว่าเก็บดำรงชีพแล้วก็ขายต่อกันในแม่ค้าที่รับซื้อ เราปฏิเสธไม่ได้
แสดงว่าขึ้นไปเขานี่ถ้าได้เยอะก็เอาไว้ก่อนเชื่อมไว้ก่อนเอามาทีละ2 โล
แบ่งกันแบ่งกัน
เอาไปลงมาทีละ2 โล
สาเหตุที่เขาไม่ให้เก็บแบบอุตลุดอย่างนี้เพราะเขาต้องการดำรงสิ่งแวดล้อมตรงนั้นไว้ ถ้าคุณเก็บจนเหี้ยนเลยต่อไปฤดูกาลหน้าจะไม่มี เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าเก็บเพื่อการดำรงชีพ
จ้าเข้าใจแล้ว
เนาะ
จ้า
ถ้าเก็บเพื่อการค้านี่รับรองได้ครับไปกันทั้งหมู่บ้านครับ เนาะอันนี้คือผมตอบในนะที่ผมตีความให้
จ้า หากมาเนี่ยกับแม่เนาะแต่แม่
ตามหมดเวลา
นะ โอเคครับโอเคนะไม่เป็นไร
เรารับเวลาเรียกรมาโอ้เรียกรไฟป่ามาแล้ว
นะโอเคขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะฮะที่รับฟังนะครับท่านนะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับเนาะนะครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะน้องปาขอบพระคุณวิทยากร
เก็บมาเราก็
ค่ะก็ขอขอบพระคุณท่านหัวหน้าปรีชาและก็นายสมเกียรติเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ความรู้กับชาวบ้านของเราค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการบรรยายความรู้บทบาทเกี่ยวกับจิตอาสา 904 นะคะโดยนายนิวัฒน์สมมาจากจังหวัดมุกดาหารขอกราบเรียนเชิญค่ะ
โอ้ท่านการจังหวัดมาแล้วเชิญครับ
ครับ
ไม่เห็นนะนี่ถ้าเห็นผมจะรีบเลยเนี่ยท่านจ่ามาเมื่อไหร่เนี่ย จ่าสวัสดีครับ ผมก็เห็นนะเนี่ยผมก็เลยเพลินเลยเนี่ย เชิญ ผู้แทนท่านผู้ว่านะครับมีอะไรถามได้เลย มาตัวแทนผู้ว่า
จะได้โฉนดเมื่อไหร่ครับ ถามแทนเลยเนาะ จะได้โฉนดเมื่อไหร่ครับ
สวัสดีครับ มันติด
ขออนุญาตยืนก่อนนิดนึงเนาะ ก็ ขออนุญาตสวัสดี ผมไม่แน่ใจว่ามีบ้านไหนบ้างเนาะพอดีมี จุดเกาะเกี่ยวของจิตอาสาครับที่ใส่เครื่องแบบนี่เครื่องแบบจิตอาสา904นะครับซึ่ง จริงๆเนี่ยผมเตรียมสไลด์มาให้ดูแต่ว่าไม่ได้ประสานกันก่อนว่ามีโปรเจคเตอร์หรือไม่ก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพูดสดๆก็ได้เวลาก็มีไม่มากนักนะครับ เพิ่งขึ้นมาจากดงหลวง นะครับเมื่อสักครู่เนี่ยเมื่อเช้านี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยไปมอบบ้านดิน บ้านดินเนี่ยหมายความว่าเป็นบ้านพักนักเรียนที่สร้างจากดิน อยู่ที่โรงเรียนดงหลวงวิทยาเพื่อพี่น้องบ้านเรานะพี่น้องเราคือลูกหลานเราที่ไปเรียนดงหลวงวิทยา ท่านผู้ว่าเนี่ย ไป มามอบนโยบายที่โรงเรียนดงหลวงวิทย์เมื่อตอนมารับตำแหน่งใหม่ๆเนาะตั้งแต่ปีที่แล้วเมื่อเดือนประมาณเดือนตุลานะครับ แล้วก็ท่านผอ.โรงเรียนเนี่ยก็เลย ขอรับการสนับสนุนอยู่สองเรื่องเรื่องแรกก็คือขอรถโดยสาร รถหกล้อเพื่อจะรับส่งนักเรียนที่อยู่ห่างไกล ว่าดูสภาพแล้วรถที่มารับนักเรียนเนี่ย มันคันเล็กแล้วก็มีจำนวนน้อยไม่มาก ก็ขอรถไปหนึ่งคันอันที่สองก็คือขออยากให้ก่อสร้างบ้านพักนักเรียนที่อยู่ห่างไกลโดยเฉพาะตำบลกกตูมเราตำบลพังแดงเนี่ย ไกลอยากให้พักอยู่ที่โรงเรียนเลย ไม่ต้องไปกลับไป แล้วกลับเสาร์อาทิตย์เอานะครับวันนี้ได้มอบบ้าน ดินโดยงบประมาณก่อสร้าง ทางจังหวัดเนี่ยก็รวบรวมจากเงิน บริจาคบ้างเงินจากการจัดกิจกรรมการกุศลบ้างเรื่องของวิ่งโดยเฉพาะ เรามีการจัดกิจกรรมวิ่งปันสุข วิ่งปันสุข เมื่อ เดือนประมาณเดือนมีนาถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมท่านวรุษ ศิลปอาชา มาเป็นประธานตอนนั้น ก็ได้เงินมาพอสมควรก็มา ร่วมสมทบในการก่อสร้างบ้านดิน 300,000 บาท นะ ก็ทางอำเภอด้วยทางสปอนเซอร์ทางอะไรต่างๆก็ช่วยกันหลังนี้เกือบ 500,000 เมื่อเช้าก็มอบแล้ว เสร็จแล้วก็มีน้องๆนักเรียน จากบ้านเราเนี่ยหลายคนว่า ท่านจะพิจารณาที่จะให้อยู่พักนะครับก็ได้มอบกันเรียบร้อยแล้วส่วนหนึ่งโครงการนี้ก็ไปก่อสร้างบ้านให้คนยากไร้ยากจน ถ้ามีก็ แจ้งผ่านท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับคนที่เดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัยมีโครงการอยู่ ของดงหลวงเนี่ยได้ ปีนี้ได้มา10 กว่าหลัง11 หลัง นะครับทั้งจังหวัดเนี่ยเราก่อสร้าง30กว่าหลัง32หลังแล้วก็มีซ่อมแซมอยู่22หลัง ปีนี้เกือบเสร็จหมดแล้วเหลืออยู่ 6-7 หลังที่ยังไม่มีงบประมาณเพราะว่าเงินบริจาคไม่พอกำลังขอรับการสนับสนุน นะ ขอไปที่ไหนรู้ไหมวันนี้ อะไรจะออกวันนี้ เลยขอเขาได้รายได้จากเราไปเยอะใช่ไหม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เราขอเนี่ยกำลังทำเรื่องขอ สนับสนุนไปที่